สวัสดีพี่น้องป้องปายสุหม่องสุบอนครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวผือสิพาพี่น้องเฮาไปเลาะหาเก็บผักสลัด ไปเฮ็ดสลัดกินครับพี่น้อง อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนคนรักการเกษตรครับ ศูนย์เรียนรู้ครับ ปลูกพืชผักสวนครัว รั้วกินได้ครับ เพื่อลดรายจ่ายให้กับครัวเรือนครับ ปลูกทุกอย่างที่เรากินครับพี่น้อง แล้วก็กินทุกอย่างที่เราปลูกครับนะ เดี๋ยวไปเบิ่งผักสลัดกับบ่าวผือกันครับพี่น้องครับ
บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะสุมเจ้า รายการเบาเบาบ้านเฮาอย่าทิ่มนายมัน
อันนั้นมันขึ้นหลายใช่ไหมบักเขียเขียเขียมีแล้ว ผมจะไปสลัดกิน ผมจะไป
ลดหุ่นเหรอ
เออก็นี่นี่เจ้าเห็นพุงผมมันเนี่ยมันบ่มีเลยเนี่ย
เอามาไข่กินแล้วไข่ก็อยากลด
เออ ก็เจ้าเฮ็ดเอาตัวเนาะ
โอ้เฮ็ดบ่เป็น
เจ้าก็เอาผักจังซี่ไปแม่นบ่แล้วจะบักเขียเขียแม่นบ่บักเขียเขียแล้วเจ้าก็เอาอันอ่าโยเกิร์ต
ทำเป็นน้ำมันบอก
เออทำแทนในสลัดตัวโยเกิร์ตเขาเทใส่แล้วบัดนี้ เจ้ามีผักอิหยังเออข้าวโพด
ข้าวโพด มะเขือเทศอะไรแอปเปิ้ล
แมน เออนั่นละเจ้ากูทายอย่างดีเลย เจ้าลองเฮ็ดคือผมเมืองบ่เสียเฮ็ดหยังยายเลิกงานไปดิ
ยัง
นี่ครับผู้ดูแลสวนอืมเนี่ยเนี่ยสลัดแดงอ่ะ
ตอนนี้ก็นั่นไง
เออ
ก็นั่นน้ำอยู่
นั่นนั่นเอานั่น
อันนั้นก็ได้
เออนี่เออนี่ไม่ใช่ฝนเราเป็นคนดูแลสวนพี่น้อง เราสิตัดนี่สลัด อันนี้เขาเรียกว่ากรีนกรีนเลสบ่ฮะ
กินอยู่แต่ไม่รู้อันไหน
<laughs> มันออกม่วงมากกว่าได้เนอะ
มันมี
อืม
นี่มีเหตุงานบ่ค่ะ
บัว
บ่มาให้ชิมเนี่ย
อันไหน
นี่ล่ะ
เจ้าต้องไปซื้อโยเกิร์ตมา
เย้
โยเกิร์ตน่ะอยู่ร้านค้าน่ะหาผักหาบักเขียเคียนวะเออ แล้วก็นี่เอาเอานี่กอหนึ่งเด้อนี่อิหยังว่าเฮิรนหยังก่อน
อ่านกวางตุ้งญี่ปุ่น
กวางตุ้งญี่ปุ่นผมสิเฮ็ดสลัดกินนี่กวางตุ้งญี่ปุ่นแม่นบ่นี่
ไง
อ๋อ งามเนาะ
เอานี่สิเอานุ่น
เอาตัวนั้นก็ได้ได้เบิดละ
เอานุ่นดีกว่า
เออไปไป ไปเจ้ายางไปนี่ล่ะ
เดี๋ยวก็ขาเขาทำความปิดจะใกล้น้ำนี่
ไผเขาปิด
ไฟนี่แหละผู้ปิด
เอาไปปิดเจ้า นี่คนก็สิปิดน้ำครับนี่ เออนี่มีมองปิดน้ำครับนี่ อืม ยามมื้อแลงเขาเจ้าก็สิมา หดน้ำผักครับโดย ใช้ระบบสปริงเกิล โอ้นะศัพท์ภาษาอังกฤษสปริงเกิลนะ เดี๋ยวหลายๆบ่ต้องเอาหลาย
ก็ยังละคอสองคอ
นั่นน่ะเอาเออแดงๆน่ะ กับอันกวางตุ้งญี่ปุ่นน่ะ เจ้าเลิกงานจักโมงนี่
หาโมง
ห้าโมงกลับบ้าน <coughs> ยามมื้อแลงก็สิเก็บผักเก็บหญ้าไปกินครับพี่น้องเอ้ย
เอ๊
พืชผักสวนครัว อันนี้เจ้าซื้อมาปลูกเองแม่นบ่
เออ เห็นมันสวยดี
อืมอันนี้มันเขาเรียกว่ากวางตุ้งญี่ปุ่น
กวางตุ้งริยุ
อันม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 ันแพงปานใดเม็ดมัน
ห่อห่อละ ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ห่อหนึ่งน่ะ เป็นซองแม่นบ่
ที่สอง
ซื้ออยู่ไส
สั่ง
สั่งเอาติหรือว่าร้านเกษตรมัน
สั่ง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 กันนิด
อ๋อเนี่ย งามอีว่ะ กินกับสลัดเฮ็ดสลัดกินเด้อนี่พี่น้อง
แต่นี่ก็แบบมันเหมือนเหมือนอะไร แบบทะเลกินอ่ะ มันอยู่ได้นานไง
เหรอ
ใบใต้ใบใต้ใบใต้มันก็ถอดยอดขึ้นเจอถอดยอด
อ๋ออืม
ตัดอย่างนี้ก็ได้ กินอันนี้ก็ได้
ครับ นี่ครับ บ่าวผือพาพี่น้องมาหาผักไปกินครับเฮ็ดสลัดผักกิน กับน้ำพริก
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ตายก็เนี่ย
นี่ครับ อ๋อมีของดีกับไทยเขาเจ้าเบิ่งก็
โอ้
เขาจะได้ถามหาว่าโอ้เจ้าปลูกอยู่ไสวะ อืมแล้วแล้วพี่น้อง เราจะเอาผักไป ผักไปกิน หาผักไปกิน ครับมื้อนี้บ่าวผือพาพี่น้องเฮามาเลาะๆแหละๆเบิ่งแปลงเกษตร มาหาผักไปกินเฮ็ดสลัดผักครับอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนคนรักการเกษตรครับ สวนผสมผสานตามรอยพ่อปลูกทุกอย่างที่เรากินแล้วก็กินทุกอย่างที่เราปลูกครับนะครับอ่ะคลิปนี้ฝากพี่น้องเฮาไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
ขึ้นชื่อรายการแฟนๆขนานนามให้ บ่าวผือดีใจ พาไปสู่หม่องสุขี เลาะนี่เลาะนั่น แบ่งปันสารพันสิ่งดี ติดตามคอมเมนต์ให้ที อยู่ดีกินดีเด้อพี่น้องเฮา บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะ